สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาบนนะคะ เมื่อวานแอดติดธุระเนาะเลยมาสรุปให้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ยุ่งอยู่กับรัฐบาลไทยอยู่นะคะ ช่วงนี้บน ของบนเนาะ เดี๋ยวมาดูของสองตัวบนแล้วก็เดี๋ยวจะไปสองตัวล่างนะคะ คลิปนี้เป็นของสองตัวบนก่อนนะคะ ของลาวพัฒนา อ่ะก่อนจะมาดูนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel เอามาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เดินดีนะคะ เข้ามาแล้วหกงวดติดเลยเนาะ ไม่หลุดเลยสักงวดนะคะ เห็นไหมคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เข้าที่หกหนึ่ง แต่แอดไม่ได้สรุปให้เนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ถ้าใครจับทุกชุดก็ เข้าตรงๆนะคะ หกหนึ่ง ตัวนี้เนาะ เอามาดูของงวดถัดไปที่จะถึงนี้นะคะ ผลรางวัลมันออกที่ งวดที่แปดเนาะ เจ็ดเจ็ด สี่สาม แล้วก็หกหนึ่งนะคะ อ่า มาดูสูตรหลักสิบนะคะ สูตรหลักสิบใช้ หลักแสนคูณด้วยสอง ส่วนหลักหน่วยใช้หลักร้อยกับหลักสิบบวกกันนะคะ แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้นะคะ เจ็ด สอง สิบสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้นับเรียงตัวนะคะ ส่วนหลักหน่วย หลักหน่วยเก้า สามบวกหก ได้เก้านะคะ แล้วก็บวกหนึ่งก็เป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดจะขยายให้ดูนะคะ ถ้าจับคู่เนาะมันก็จะได้ สี่ศูนย์ อ้อขออภัยนะคะ แอดบวกผิดตรงนี้ต้องบวกสองอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ สูตรมันจะบวกสองตัวท้าย ศูนย์ หนึ่ง สอง ตัวนี้ต้องเป็นเลขสี่นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็สี่สี่นะคะ ต่อไป ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ห้าสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เอามาดูสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สอง งวดนี้หลุดนะคะ เห็นไหมงวดนี้หลุดเนาะ ออกหกหนึ่ง เข้าที่เลขหก เต็มที่ได้หกศูนย์นะคะ เอามาดูสูตรนะคะ งวดนี้ งวดที่สิบสาม เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หก หนึ่ง สูตรนี้ใช้หลักแสนกับหลักหมื่นคูณกัน ส่วนหลักหน่วยใช้หลักพันกับหลักสิบบนบวกกันนะคะ สูตรนี้เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวแอดขอดูก่อนนะคะ เช็ค เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง ส่วนหลักหน่วยนะคะ สี่บวกหกได้สิบก็เป็นศูนย์หนึ่งสองบวกไปอีกสามก็เป็นห้านะคะ สูตรนี้ตนตกเอ่อชนที่ศูนย์หนึ่งสอง ถ้าจับคู่นะคะก็จะได้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมแอดทำตัวเล็กไปหรือเปล่า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง อ่าขออภัยนะคะ อันนี้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งห้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองห้า เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ สูตรมันชน สูตรแรกชนที่เลขสี่ สูตรที่สองชนที่ศูนย์หนึ่งสอง เอามาดูสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สาม งวดที่สิบห้า หลุดนะคะ งวดนี้ ออกที่หกหนึ่งเนาะ สูตรนี้ไม่เข้า สูตรนี้แอดโลไปเลยนะคะ แล้วก็ยังแอดยังไม่ได้ทำสูตรใหม่นะคะ ก็จะเทียบชนสองสูตรนี้เนาะ ถ้าสองสูตรนี้นะคะ ชนสูตรสูตรที่สองมันชนที่ศูนย์หนึ่งสองแต่มันจะชนที่สองห้าห้าสองตัวกลับของสูตรนี้นะคะ ชนที่สี่กับห้าเพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นให้ที่สี่กับห้า ของวิ่ง อืม เจ็ดเจ็ดสี่สามหกหนึ่ง สูตรเมื่อกี้ สองสามสี่ สองสามสี่ มันมีชุดนี้นะคะต้องกลับ สี่ศูนย์กับ ห้าศูนย์ เพราะว่าศูนย์มันเด่นทั้งหลักสิบหลักหน่วย ตัวอื่นก็น่าจะตรงนะคะ มีสองชุดนี้ต้องกลับ อืม อ่ะเดี๋ยวแอดจะ ย่อให้ดูนะคะ อีกนิดนึงนะคะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ